โอ้โห คือไม่มีของเบสเลยนะคะในบ้านทุกคนดูได้ค่ะ ไม่มี
มี นี่ไง
ยังไม่พอจ้ะ ยังไม่พอจ้ะ สุดๆไปเลย
หืม
เอาใส่ตรงไหนเหรอ จะใส่ตู้ไหนเหรอ
ข้างล่างนี่ นี่ยังว่างอยู่ เบส ก็หนูบอกให้พี่สั่ง
หนูไม่ได้บอก หนูไม่เคยบอกให้สั่งอะเพราะว่าเวลาเบสออกรถอะเบสไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลย หนูไม่เคยมีเลิกเลยอะ
ต้องมี
หนูไม่มีเลิกอยู่แล้ว เพราะว่ารัก พี่ตรงก็เหมือนเงินน้องเบสเลย หนูไม่เคยมีเลิกเลยอะ
ต้องมี
หนูไม่มีเลิกอยู่แล้วเพราะว่ารัก หนูไม่มีเลิกอยู่แล้วเพราะว่ารัก
รักเธอ